สวัสดีค่ะ ดิฉันนางปพิชญาสุรภักดีกุล พนักงานอำเภอตรอนจังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ ค่ะประวัติการรับราชการนะคะ บรรจุเมื่อ สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม นะคะ อายุราชการตอนนี้ก็ ยี่สิบสาม ปีเต็มเมื่อ สิบแปด เมษายนที่ผ่านมานี่เองนะคะ บรรจุครั้งแรกที่อำเภอเสาไห้จังหวัดสระบุรีนะคะ ในตำแหน่งนักพัฒนาชุมชน สาม นะคะ อยู่ที่อำเภอเสาไห้เป็นเวลา ห้า ปีนะคะ แล้วก็ได้ย้ายมาดำรงตำแหน่งนักวิชาการพัฒนาชุมชน สี่ ที่สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอศรีสัชนาลัยนะคะ จังหวัดสุโขทัยนะคะ และก็ได้ย้ายมาอยู่ณสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเมืองสุโขทัยนะคะ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะคะ หลังจากนั้นก็ได้ย้ายเข้าไปเป็นนักวิชาการผู้ช่วยผู้อำนวยการกลุ่มงานสารสนเทศการพัฒนาชุมชนจังหวัดสุโขทัยนะคะ เมื่อ สอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ แล้วก็ได้รับคัดเลือกนะคะ ให้ดำรงตำแหน่งเป็นพนักงานอำเภอน้ำปาดจังหวัดอุตรดิตถ์นะคะ เมื่อวันที่ สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ แล้วก็ดำรงตำแหน่งมาจนถึงปัจจุบันในตำแหน่งพนักงานอำเภอเนี่ย สองปีกับสี่เดือนแล้วนะคะ ค่ะหลักการครองตนของข้าพเจ้านะคะ ได้น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ แล้วก็ยึดมั่นในสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นะคะ ที่เราทำให้เราเนี่ยอยู่ในประเทศนี้อย่างมีความสุข ไม่เฉพาะเรื่องส่วนตัวนะคะ เรื่องงานเรื่องการอยู่ร่วมกันทุกสิ่งทุกอย่างหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงสามารถนำมาปรับใช้ได้หมดเลย และที่สำคัญศีลนะคะ ศีลห้าก็สามารถที่จะทำให้เราอยู่อย่างมีความสุขไม่ไปเบียดเบียนคนอื่นนะคะ ให้เดือดร้อน ตรงนี้ก็สามารถที่จะทำให้เราเนี่ยเป็นคนที่มีคุณภาพ เป็นที่เคารพนับถือนะคะ โดยเฉพาะลูกน้องก็ต้องทำให้เป็นแบบอย่างที่ดีนะคะ แล้วก็ปฏิบัติตามกฎระเบียบวินัยกติกาของสังคมนะคะ ก่อนการทำงานทุกครั้งก็จะต้องมีการวางแผนและก็เตรียมข้อมูลในการทำงานนะคะ ปฏิบัติตัวเป็นแบบอย่างให้กับผู้ใต้บังคับบัญชานะคะ ค่ะในเรื่องการครองงานนะคะ การครองงานในสิ่งสำคัญคือกฎระเบียบนะคะ วินัยข้าราชการพลเรือนเราต้องรู้นะคะ เพราะว่าจะเป็นสิ่งที่จะช่วยให้เราเนี่ยสามารถปฏิบัติหน้าที่ได้ถูกต้องและมีความน่าเชื่อถือนะคะ แล้วสิ่งที่ดิฉันใช้ในการครองงานก็คือคุณธรรมห้าประการนะคะ ก็คือซื่อสัตย์นะคะ ถ้าทำงานด้วยความซื่อสัตย์ อันที่สองต้องเสียสละค่ะ ถ้าเรามีความเสียสละเขาจะเห็นความมุ่งมั่นของเรานะคะรับผิดชอบอันนี้สำคัญที่สุดเราทำอะไรลงไปเราต้องมีความรับผิดชอบนะคะ เห็นอกเห็นใจนะคะ ถ้าเราทำงานกับทีมงานลูกน้อง ผู้ใต้บังคับบัญชาหรือประชาชน ก็ต้องมีความเห็นอกเห็นใจ ซึ่งกันและกันมีความเข้าใจบริบทของชุมชนนะคะ ว่าเป็นอย่างไรบ้าง และสุดท้ายต้องไว้วางใจค่ะ เราเป็นผู้บริหารถ้าเราทำอะไรด้วยตัวเองทั้งหมด โดยไม่ไว้วางใจใคร งานก็จะขับเคลื่อนไปด้วยช้า ส่วนค่านิยมองค์กรของพัฒนาชุมชนเนี่ยดีเลิศที่สุดแล้ว A B C D E F และก็ S M D ที่เรามีเนี่ยเราสามารถที่จะไปพูดกับหน่วยงานหรือองค์กรนะคะทุกทุกองค์กรได้เลยว่าองค์กรเราเนี่ยเป็นองค์กรที่มีค่านิยมที่ดีเยี่ยมนะคะ ซึ่งเราก็ใช้ในการทำงานนี้นะคะ ส่งผลให้ประชาชนได้ อยู่ดีมีสุข
ท่านพัฒนาการอำเภอตรอนนะครับหรือคุณปพิชญาสุรภักดีกุลนะครับหรือที่เราเรียกกันก็คือหัวหน้าไก่นะครับ สิ่งที่ผม ได้สังเกตแล้วก็ได้ร่วมงานกับทางท่านพัฒนาการอำเภอเนี่ยนะครับก็ได้เห็นถึงความมุ่งมั่นความตั้งใจของท่านนะครับที่ตั้งแต่มารับตำแหน่งพัฒนาการอำเภอตรอนเนี่ยนะครับท่านก็ มีจุดยืนที่ชัดเจนนะครับในการที่จะ ประพฤติตนเป็นข้าราชการที่ดีนะครับโดยเฉพาะเรื่องของ หน้าที่การงานของท่านนะครับซึ่ง ทั้งในส่วนของการสนองนโยบายนะครับการทำงานในเชิง ฟังก์ชันหรือหน้าที่ของกระทรวงกรมของท่านนะครับรวมถึงในเชิงพื้นที่นะครับซึ่งต้องมีการประสานงานกับภาคีเครือข่ายเครือข่ายต่างๆเนี่ยนะครับซึ่งท่านก็สามารถทำงานได้ดีและอีกประเด็นหนึ่งนะครับที่อยากจะกล่าวถึงท่านพนักงานอำเภอตรอนนะครับก็คือในเรื่องของการส่งเสริม สนับสนุนงานของนายอำเภอนะครับโดยเฉพาะในภารกิจโครงการ อำเภอบำบัดทุกข์บำรุงสุขแบบบูรณาการอย่างยั่งยืนนะครับซึ่งก็มีความจำเป็นที่ต้องอาศัยความร่วมมือจากส่วนราชการและก็ภาคีเครือข่ายต่างๆในพื้นที่นะครับในการขับเคลื่อนภารกิจนะครับซึ่งภารกิจโดยตรงของกรมการพัฒนาชุมชนเนี่ยถือว่า มีส่วนร่วมที่ ส่งเสริมให้การทำงานในในเรื่องดังกล่าวเนี่ยนะครับให้เป็นผลรูปธรรมได้ชัดมากขึ้น
สำหรับ การทำงานนะครับที่ ได้ทำร่วมกับท่าน พนักงานอำเภอโดยทั่วไปแล้วก็จะทำร่วมกันนะหลายๆเรื่องเช่นเรื่องการแก้ปัญหาความยากจนนะครับการส่งเสริมอาชีพความรู้สึกส่วนตัวที่ได้ทำงานร่วมกับท่านพัฒนาการอำเภอตอนนะครับก็ท่านเป็นคนที่มีความจริงจังนะครับในเรื่องของการทำงานนะครับคือ มีความตั้งใจจริงนะที่จะ ทำให้งานนั้นออกมาในประสบความสำเร็จและมีประสิทธิภาพประสิทธิผลอย่างอย่างเต็มที่นะครับ
ในส่วนของสาธารณสุขอำเภอกับพัฒนาการเนี่ยนะครับที่เราร่วมกันก็คือในเรื่องของหนึ่งตำบลหนึ่งหมู่บ้านยั่งยืนของสาธารณสุขเองก็มีโครงการครัวเรือนสะอาดปราศจากโรคภัยซึ่งได้สอดประสานการทำงานร่วมกับทาง ท่านพัฒนาการอำเภอ ท่านพัฒนาการก็มีแนวคิดในการทำงานที่จะบูรณาการร่วมกันกับส่วนของสาธารณสุขก็ขอชื่นชมเพราะว่าท่านเป็นผู้หญิง แต่ ผมดูแล้วนะครับ ความขยันในการเข้าพื้นที่ ก็จะมากกว่าผมด้วยซ้ำ แล้วก็ท่านก็เป็นคนที่มีอัธยาศัยดี เข้ากับเพื่อนร่วมงาน แล้วก็เข้ากับหัวหน้าส่วนราชการของอำเภอตรอนได้เป็นอย่างดีครับ
พัฒนาชุมชนนะครับได้ส่งตำบลบ้านแก่งนะครับเป็นตำบลเข้มแข็งนะครับส่งเข้าประกวดนะครับซึ่งขณะนี้ทางพัฒนาชุมชนและองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านแก่งนะครับรวมทั้งท้องที่ก็ได้ร่วมกันดำเนินงานนะครับเพื่อที่จะให้ตำบลบ้านแก่งของเรานะครับไปในแนวทางเดียวกันในการพัฒนาโดยการนำของท่านพัฒนาการอำเภอตรอนให้ทางด้านวิชาการให้ความรู้แนะนำนะครับในการรวมกลุ่มไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมต่างๆเช่นกลุ่มออมทรัพย์โครงการกพจและก็กลุ่มอาชีพที่ทางพัฒนาการอำเภอนะครับมาร่วมบูรณาการรวม ร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านแก่งและก็หมู่บ้านภายในตำบลบ้านแก่งนะครับตอนนี้ก็กำลังที่จะก้าวไปพร้อมกันนะครับกับทางอำเภอ
ทางท่านหัวหน้าไก่เนี่ย ท่านก็เป็นคนที่อยากให้ชุมชนเราเนี่ยทุกทุกหมู่บ้านหรือทุก ทุกองค์กรนะคะให้ปลูกผักนะคะท่านก็ลงมาสนับสนุนหมู่บ้านเราอย่างหมู่หกของบ้านผู้ใหญ่เนี่ยท่านก็ลงไปด้วยตนเองนะคะไปช่วยปลูกผักไปช่วยแนะนำนะคะ จนทำให้หมู่บ้านแต่ละหมู่บ้านนั้น มีผักกินปลอดสารพิษนะคะตั้งแต่ท่านลงมานะคะความรู้สึกของผู้ใหญ่นะคะว่าแกเป็นคนเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่น่ารักและอบอุ่นนะคะทำงานทำการด้วยความมุ่ง
ผมก็ต้องขอขอบคุณนะครับพัฒนาการอำเภอส่งเสริมในด้านความคิด และก็เสียสละเวลาช่วยเหลือเกื้อกูลผมในด้านความคิดนะครับให้ผมได้เป็นผู้นำนะครับ แล้วก็มีการสานต่อนะครับในเรื่องผลงานของผมนะครับสามสร้างสิบภารกิจของผู้นำอชให้ผมมีความกระตือรือร้นนะครับในเรื่องนี้ขึ้นเกิดขึ้น เพราะว่าผมมีผู้นำ ท่านเป็นผู้นำที่เกี่ยวกับเรื่องส่งเสริมในวิชาการ แล้วก็เป็นผู้ที่ครับทำจริงนะครับ แล้วก็ตามดูผลงานนะครับที่ผมทำอยู่โดยต่อเนื่อง
ค่ะส่วนการครองคนนะคะของดิฉันนะคะบริหารงานนี้ก็ต้องประกอบด้วยสามส่วนนะคะหนึ่งผู้อยู่เหนือกว่าเราก็คือผู้บังคับบัญชานะคะทุกระดับนะคะเราจะต้องให้ให้เกียรติให้ความเคารพและก็ทำตามคำสั่งที่อยู่ภายใต้ระเบียบนะคะทุกคำสั่งผู้ใต้บังคับบัญชานะคะลูกน้องก็ต้องดูแลกันแบบพี่ปกครองน้องนะคะต้องขอความร่วมไม้ร่วมมือทำงานกันเป็นทีมทีมเวิร์กสำคัญที่สุดนะคะเราตั้งทีมตอน Together คือเราต้องไปด้วยกันนะคะถ้าเรามีปัญหาเราก็ต้องช่วยกันแก้นะคะเราใช้วิธีการทำแบบทีมงานนะคะที่สำคัญ เราต้องให้ความรักกับทุกคนเท่าเทียมกัน ไม่เฉพาะดูแลเรื่องงานนะคะ เรื่องส่วนตัวชีวิตส่วนตัวเราต้องใส่ใจเขาด้วยนะคะ ใช้คนให้เหมาะกับงานนะ เราจึงจะทำงานกับแต่ละคนเนี่ยได้อย่างมีความสุขนะคะ
ค่ะสำหรับหัวหน้าประพิชญานะคะหรือหัวหน้าไก่นะคะหัวหน้าเป็นคนที่เป็นกันเองค่ะเป็นกันเองต่อลูกน้องนะคะไม่ถือตัวนะคะแล้วก็เป็นคนที่คอยให้คำปรึกษาค่ะให้คำชี้แนะแล้วก็แนวทางในการทำงานกับลูกน้องแล้วก็หน่วยงานอื่นๆด้วยอะค่ะ
หัวหน้าเป็นคนมุ่งมั่นในการทำงานนะครับ แล้วก็ เหมือนกับตั้งใจทำงานทุกอย่างเนาะแล้วก็สอนงานต่างๆแล้วก็ติดต่อประสานงานต่างๆให้ให้กับลูกน้อง ก็ถือเป็นหัวหน้าที่ มีความมุ่งมั่นตั้งใจมากนะครับ
หัวหน้าไก่เป็นบุคคลที่มีความรักความเมตตาแล้วก็มีการให้คำแนะนำกับลูกน้องในทีมนะคะ เมื่อมีปัญหา ในเรื่องการทำงานก็จะให้คำแนะนำให้คำปรึกษาทุกทุกทุกคนจะมีงานเยอะเหมือนกันหมด ถ้าอันไหนที่หัวหน้าช่วยได้ในเรื่องการประสานกับหน่วยงานภายนอก หัวหน้าก็คือจะเป็นคนดำเนินการให้ทั้งหมดเลยในเรื่องการประสานกับหน่วยงานภายนอก
แล้วที่สำคัญนะคะ หลักการพัฒนาชุมชนเนี่ยคือกระบวนการพัฒนาชุมชน ซึ่งเราจะลืมไม่ได้เลยนะคะ ไม่ว่าพัฒนากรยุคไหนนะคะ ก็ตามหลักการพัฒนาชุมชนเนี่ยเราต้องมีไว้นะคะ กระบวนการหลักการและปรัชญานะคะ ปรัชญาของการพัฒนาชุมชนคือสิทธิความเท่าเทียมของมนุษย์นะคะ ที่จะต้องให้เกียรตินะคะ ว่าทุกคนเนี่ยมีความรู้มีความสามารถนะคะ แล้วก็ต้องเปิดโอกาสให้เขาได้ แสดงศักยภาพขึ้นมานะคะนี่ ภารกิจสำคัญของกรมการพัฒนาชุมชนก็คือการขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืนด้วยหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ เราจะขับเคลื่อนแก้ไขปัญหาทั้ง ห้า มิติโดยการบูรณาการทุกภาคส่วนที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะคะ ไม่ว่า ผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่นนะคะ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่มีงบประมาณนะคะ ลงไปในพื้นที่ และนอกเหนือจากนั้นก็มีประชาชนนะคะ ร่วมกันบริจาคนะคะ โดยการขับเคลื่อนไปพร้อมกันโดยศูนย์อำนวยการกำจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืนของอำเภอตรอนนะคะ หรือสจพอนะคะ เราก็มีการบูรณาการนะคะ ไม่ว่าหน่วยงานต่างๆนะคะ และ ที่สำคัญนะคะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะคะ ก็มี งบของกองฉลากนะคะ เราได้งบของกองฉลากมาสร้างบ้านให้กับผู้ยากไร้จำนวนหนึ่งหลังนะคะ ซึ่งเป็นแห่งเดียวของจังหวัด อุตรดิตถ์นะคะ ได้มาที่อำเภอตอนแล้วเราก็สร้างสำเร็จนะคะ แล้วก็มิติอื่นนะคะ ด้านสุขภาพอนามัยทางด้านสาธารณสุขอสมก็ลงพื้นที่ปฏิบัติงานร่วมกันกับทีมตำบลนะคะ ทีมปฏิบัติการระดับตำบลในการขับเคลื่อนดูแลอย่างใกล้ชิดนะคะ เราไม่ได้ไปดูแลเพียงครั้งเดียว แต่เราไปดูอย่างต่อเนื่องนะคะ เพื่อให้ ครัวเรือนยากจนของเราเนี่ยได้รับแก้ไขปัญหาได้อย่างยั่งยืนอย่างแท้จริงนะคะ ค่ะ ตรงนี้เราก็มาเยี่ยมบ้านที่ได้รับความช่วยเหลือนะคะ จากกองฉลากนะคะ บ้านห่วงใยจาก ใจ จี แอล โอ นะคะ ที่ได้รับ งบประมาณจากกรมการพัฒนาชุมชนนะคะ มาสนับสนุนในการสร้างบ้าน ซึ่งได้รับการคัดเลือกจากผู้นำหมู่บ้าน ผู้นำท้องที่นะคะ ได้เลือกบ้านที่ประสบปัญหานะคะ ที่อยู่อาศัยไม่มั่นคงนะคะ แล้วก็ได้ทางผู้ใหญ่กิติกรนะคะ หรือผู้ใหญ่กุ้งของเราเนี่ยในการสนับสนุนนะคะ ในการสร้างบ้านหลังนี้ให้สำเร็จ
บ้านหลังนี้ก็มีความร่วมมือจากหัวหน้าส่วนราชการทุกภาคส่วนนะครับ และที่ขาดไม่ได้ก็จะเป็นกำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลบ้านแก่ง ช่วยกันในการทำโครงการหรือทำบ้านหลังนี้ให้ประสบความสำเร็จ พัฒนาการอำเภอก็จะคอยมาเป็นพี่เลี้ยงและดูแลเราอย่างดีนะครับ ในการประกวด ตำบลเข้มแข็งนะครับ ก็ขอขอบคุณท่านพัฒนาการไว้เป็นอย่างสูงครับ
ค่ะอีกภารกิจที่สำคัญของกรมการพัฒนาชุมชนนะคะ คือโครงการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบการพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดลนะคะ ซึ่งเป็นภารกิจของกรมการพัฒนาชุมชนที่ได้งบสนับสนุน จากรัฐบาลเป็นจำนวนมากนะคะ ภารกิจนี้เป็นภารกิจที่ท้าทายมากที่สุดนะคะ ภารกิจที่ท้าทายผู้บริหารท้าทายเรามากนะคะในการทำงานเพราะเป็นภารกิจใหม่นะคะ แต่เราก็สามารถที่จะบริหารจัดการได้นะคะ และก็ที่สำคัญนะคะ ประชาชนนะคะที่จะต้องเข้ามาเป็นครัวเรือนต้นแบบ เราต้องมีการพัฒนาศักยภาพเขาให้มีความรู้ความเข้าใจ อันนี้สำคัญที่สุด เราสามารถขับเคลื่อนให้ประชาชนเนี่ย มาเป็นต้นแบบนะคะ น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยไปใช้ในชีวิตประจำวัน แล้วก็ ยกระดับนะคะเศรษฐกิจฐานรากของประชาชนเนี่ยให้มีความเข้มแข็งนะคะ และให้เขาสามารถพึ่งตนเองได้ในที่สุดนะคะ นี่ก็คือเป็นเป้าประสงค์หลักของโครงการพัฒนาชุมชนนะคะ ที่จะต้องพัฒนาคนให้ มีความสุขนะคะ อยู่ดีกินดีได้อย่างยั่งยืนตลอดไปด้วยค่ะ ภารกิจที่สำคัญอย่างของโครงการพัฒนาชุมชนนะคะ คือการพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากคือพัฒนาผลิตภัณฑ์ผู้ประกอบการ โอท็อป นะคะ ให้มี สินค้าผลิตภัณฑ์ชุมชนที่มีคุณภาพและมาตรฐาน และสุดท้ายมีที่จำหน่ายนะคะ สร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับประชาชนในชุมชน โดยเฉพาะอำเภอตรันเนี่ยมี ผู้ผลิตผู้ประกอบการนะคะ ถึง เก้าสิบ กว่ารายนะคะ แล้วก็ผลิตภัณฑ์จำนวนร้อยกว่า ผลิตภัณฑ์นะคะ ที่ ส่งผลให้ ประชาชนในพื้นที่อำเภอตรอนมีอาชีพสร้างงานสร้างรายได้ และผลิตภัณฑ์ที่สำคัญของอำเภอตรอนนะคะคือประเภทผ้านะคะผลิตภัณฑ์ผ้าทอนะคะโดยเฉพาะผ้าทอบ้านน้ำอ่างที่มีชื่อเสียงระดับประเทศผ่านการคัดเลือกนะคะได้รับรางวัลนะคะรางวัลเหรียญเงินระดับประเทศและรางวัลเหรียญนาคระดับประเทศนะคะแล้วก็นอกจากผลิตภัณฑ์ผ้าแล้วก็เป็นพวกอาหารนะคะก็จะมีพวกอาหารหลากหลายชนิดมากอำเภอตรอนเป็นแหล่งที่อุดมสมบูรณ์นะคะพืชพันธุ์ธัญญาหารทางการเกษตรมีข้าวที่มีคุณภาพนะคะเป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชนแล้วก็มาขึ้นทะเบียนโอท็อปของเรานะคะแล้วก็ผ่านการคัดสรรจนได้ห้าดาวตอนนี้ขายไปยังทั่วประเทศนะคะเราก็ยังมีอีกกิจกรรมหนึ่งที่สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอตรอนเนี่ยให้การสนับสนุนและก็สร้างงานสร้างอาชีพให้กับคนในชุมชนนะคะก็คือการส่งเสริมพัฒนาหมู่บ้านโอท็อปนววิถีนะคะอำเภอตรอนมีถึง สี่หมู่บ้านนะคะในพื้นที่สี่ตำบลด้วยกันนะคะทำให้เราเนี่ยมีแหล่งนะคะแหล่งท่องเที่ยวนะคะที่สวยงามไม่ว่าสะพานสลิงที่ตำบลบ้านแก่งนะคะ หาดสองแควตลาดคุณมิงหาดสองแควนะคะแล้วก็วัดชัยมงคลนะคะนักท่องเที่ยวได้มาเที่ยวชมนะคะรวมทั้งสินค้าที่อยู่ในพื้นที่นะคะโอท็อปนววิถีทางสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอตอนก็มีการประชาสัมพันธ์นะคะ อย่างต่อเนื่องนะคะเพื่อให้เป็นที่รู้จักแล้วก็มีการจัดกิจกรรมนะคะนำสินค้าไปแสดงตามงานต่างๆอย่างสม่ำเสมอเพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจค่ะอีกภารกิจที่สำคัญนะคะที่จะเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจฐานรากให้มั่นคงและยั่งยืนนะคะก็คือการสนับสนุนการสวมใส่ผ้าไทยให้สนุกนะคะที่กรมการพัฒนาชุมชนก็ได้ทำตามมติครม.นะคะให้เราเนี่ยได้รณรงค์การสวมใส่การตัดเย็บการหาผ้าพื้นเมืองนะคะค้นหาภูมิปัญญานะคะมาตัดเย็บเสื้อผ้าไทยแล้วก็ส่งเสริมรณรงค์ให้ทุกภาคส่วนนะคะ หน่วยงานราชการนะคะวิสาหกิจประชาชนด้วยทั่วไปเนี่ยได้สวมใส่ผ้าไทยที่นี่เราก็ได้มีการออกแบบเสื้อประจำอำเภอนะคะเรียกว่าเสื้อกัวดอกเครื่องอำเภอตรอนนะคะซึ่งเป็นสีม่วงดอกมะเขือนะคะที่เราได้ออกแบบร่วมกันทั้งอำเภอตอนนี้ก็มีการ สวมใส่กันทั้งอำเภอแล้วนะคะสวยงามมากที่เราได้ออกแบบ ส่วนภารกิจที่สำคัญอีกอย่างของกรมการพัฒนาชุมชนนะคะคือการน้อมนำแนวพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพนะคะในการสร้างความมั่นคงทางด้านอาหารนะคะซึ่งกรมการพัฒนาชุมชนเนี่ยมีนโยบายในการขับเคลื่อนสองกิจกรรมนะคะคือกิจกรรมที่หนึ่ง บ้านนี้มีรักปลูกผักกินเองนะคะและกิจกรรมที่สองนะคะทางนี้มีผลผู้คนรักกันนะคะซึ่งทางอำเภอตรอนนะคะมีการมอบนโยบายนะคะให้กับทุกหมู่บ้านได้มีกิจกรรมนะคะปลูกผักทุกครัวเรือนคือปลูกผักร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะมีกิจกรรมทางนี้มีผลผู้คนรักกัน อย่างน้อยหนึ่งเส้นทางและขยายผลไปอีกหนึ่งเส้นทางนะคะให้มีจุดดำเนินการที่ประชาชนเนี่ยทั้งในพื้นที่ทั้งอำเภอตอนสามารถที่จะไปใช้ร่วมกันได้นะคะไม่ว่าจะเป็นพื้นที่สาธารณประโยชน์หรือพื้นที่ส่วนบุคคลนะคะแต่สามารถใช้ร่วมกันได้นะคะแบ่งปันกันได้ตรงนี้เรามีนโยบายทั้งให้ผู้ใหญ่บ้านนะคะทุกหมู่บ้านมีการรายงานผลจุดพิกัดจุดที่ดำเนินการนะคะของทุกหมู่บ้านอย่างน้อยหนึ่งเส้นทางก่อนมาให้เรานะคะแล้วก็มีการติดตามนะคะติดตามดูแล แล้วก็มีการต่อยอดนะคะโครงการบำบัดทุกข์บำรุงสุขของอำเภอแบบบูรณาการนะคะ การส่งเสริมสนับสนุนการดำเนินงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีนะคะซึ่งเป็นแหล่งเงินทุนที่กรมการพัฒนาชุมชนเนี่ยได้งบประมาณมาในการขับเคลื่อนนะคะให้สตรีในพื้นที่เนี่ยได้มีสร้างงานสร้างอาชีพนะคะให้กับสตรีในชุมชนเรามีสมาชิกนะคะกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีอยู่ตอนนี้หมื่นกว่าคนนะคะซึ่งเราก็จะต้องมีการรับสมัครสมาชิกเพิ่มนะคะให้สตรีที่มีอายุสิบห้าปีขึ้นไปเนี่ยเข้าถึงแหล่งทุนตรงนี้นะคะ มีกองทุนนะคะแล้วก็สร้างงานสร้างอาชีพก็สามารถมากู้เงินกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีตรงนี้ได้นะคะเราไม่ได้ให้ยืมไปอย่างเดียวนะคะเรายังไปส่งเสริมในการพัฒนาผลิตภัณฑ์นะคะของกลุ่มอาชีพสตรีเนี่ยให้มาสามารถมาขึ้นทะเบียนเป็นสินค้า โอท็อป นะคะแล้วก็มี ที่ทางมีที่จำหน่ายนะคะมีการตลาดให้กับ กลุ่มด้วยนะคะเพื่อไม่ให้เกิดกรณีปัญหาการไม่สามารถส่งชำระหนี้คืนของกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีได้นะคะค่ะสำหรับความภาคภูมิใจนะคะในการทำงานในตำแหน่งพนักงานอำเภอนะคะการที่ได้มาเข้าก้าวเข้ามาสู่เป็นผู้บริหารก็จะพยายามทำงานให้เต็มที่มากที่สุดนะคะ ใช้ความรู้ความสามารถและประสบการณ์นะคะที่ผ่านมาในการพัฒนาตนเองพัฒนาเพื่อนร่วมงานนะคะพัฒนา กลุ่มผู้นำองค์กรชุมชนให้สามารถก้าวไปพร้อมๆกันด้วยใช้กระบวนการมีส่วนร่วมการบูรณาการทุกภาคส่วนค่ะในฐานะพนักงานอำเภอนะคะก็จะพยายามขับเคลื่อนงานพัฒนาชุมชนให้ไปสู่วิสัยทัศน์โครงการพัฒนาชุมชนที่ว่าเศรษฐกิจฐานรากมั่นคงชุมชนเข้มแข็งอย่างยั่งยืนด้วยหลักปรัชญาเศรษฐกิจ พอเพียงเพื่อให้ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีมีความสุขตลอดไปค่ะขอบคุณค่ะ